ไปออกกำลังกายด้วยกันจ้า เพื่อสุขภาพนะคะ หลังสวนจ้า
แล้วก็
ยัง
แม่ อะไรไป
นี่ไงถึงตรงนี้เอง
หนึ่ง
ว้าว
สอง
นี่ต้นไม้
สาม
สวนด้านหลังจ้าสวนด้านหลังนะคะ ออกกำลังกายด้วยกัน ป๊าดสักขนาดแรงซ้ำนี่ก็ยังปวดขาเลยพี่น้อง ปวดหัวเข่าโดนๆมาออกกำลังกายทำ ก็เป็นการทำงานค่ะ เป็นการทำงานทำงานอย่างเดียวไม่ได้ออกกำลังกายก็จะเป็นแบบนี้เลย
รองเท้าหลุดแล้วแม่
รองเท้าหลุดเหรอ ก็เป็นวิวหลังบ้านนะคะ วิวถนนหลังบ้านค่ะ
ตัวตาย
ก็ว่างๆก็มาออกกำลังกายแบบนี้นะคะ วิวเช้าๆค่ะ มาออกกำลังกายเร็ว มาออกท่าบริหารกายเร็ว ตั้งฉากแบบนี้เนาะ ก็ทำตามวิธีของเฮานั่นแหละพี่น้อง เข้าแล้วก็กางออกนะคะ ลืมแล้วล่ะไปเรียนมากก็ลืมแล้ว บริหารกายคอย ด้านนี้ก็เป็นบริหารกล้ามเนื้อหัวใจด้วยจ้ะ กล้ามเนื้อหัวใจพร้อมกับขาด้วย ขาก็ไม่ได้อยู่นิ่งค่ะ สลับซ้ายขวาขึ้น ลง แล้วก็ปลายเท้าก็แจะ แตะพื้นไว้แล้วส้นเท้าก็ขยิงออก พร้อมกับกางมือนะคะ ยก
อะไรล่ะ
ตั้งศอก กล้ามเนื้อหัวใจได้อย่างดีเนาะ
แล้วก็หันหัว
กล้ามเนื้อหัวใจ
เงา
ยกมือขึ้นยกมือลงกลางเป็น
เงา เงา
เป็นหุ่นไหลกาจ้ะ
เงา เงา
แล้วก็ได้อยู่นะคะ ได้ความ ได้เหงื่ออยู่นะคะ สลับแขนขึ้นสลับแขนลง โอ้ บ่ได้ทำประจำเนาะโอ้ ก็ได้อยู่นะเอ็นหลังไปนิดนึงโอ้ได้กระดูกสันหลังนะคะ ได้กระดูกสันหลังอยู่ อย่างดีเลย ได้กระดูกสันหลังจ้ะ โอ้แค่นี้ก็มีความรู้สึกว่าเหงื่อไหลออกอยู่เด้อ ขนาดทำนิดๆหน่อยๆนี่เห็นปะ เหงื่อตรงนี้นะ ก็รู้สึกว่าเราได้ออกกำลังกายว่า เลือดแล้วก็เหงื่อเลือดไหลเวียนดีขึ้นเยอะเลยจ้ะ การออกกำลังกายก็เป็นผลดีต่อสุขภาพค่ะทุกคน มาออกกำลังกายด้วยกันวันละนิดละหน่อยนะคะ ขยับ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 แขนขาค่ะบรรยากาศนี้นะคะ ก็เดิน แบบเดินอยู่กับย่ำย่ำอยู่กับที่แล้วก็เดินนะคะ
ตามแม่ลงทางสาร
แบบวิ่งวิ่ง แบบนี้ก็ไม่มีเครื่องออกกำลังกายดอกจ้ะก็ใช้ร่างกายตัวเองนี่แหละ ยืนวิ่งอยู่แบบนี้เนาะ อยู่กับลู่วิ่งนี่แหละเอา ยกขาสูงนะคะ ก็จะเป็นการบริหารขาได้บริหาร
เออ
แขนก็
ไม่
แขนก็จะไปตามธรรมชาติเนาะ ซ้ายขวาซ้ายขวาไปตาม
เวียนหัว
ของเรา แบบนี้นะยกขาสูง อึบอึบอึบศอกแขนกับศอกขาชนกัน ก็จะแรงขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ พอจะได้เหงื่อแล้วเนาะโอ้ กายบริหาร ตัวนี้ได้ขา
เออ เออ
ได้สะโพก ได้เอว ได้หัวไหล่ โอ้สุดยอดเลย ดีมากเลย
เออ
ผสมผสานไป
ทำได้ไง
ตามที่เราถนัดเนาะ บริหารกายมีหลากหลาย
ปึ๊บปึ๊บ
มากมายเลยจ้ะ โอ้ย ดีดี ดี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  ช้าลงเนาะ จบในม้วนเดียวเลยได้จากออกกำลังกาย โอ้เย็นดี ความกับลมมากเนาะนี่เนาะ เย็นเย็น ดีดีดี โอ้ถ้าก้มลงข้างหน้าข้างหลังก็ยืดดีดี โอ้ได้เอว ได้ตรงเนี้ยข้อพับของขานี่ เส้นเอ็นทำงานหนักยืด สุดยอด ไป ขอบคุณทุกคนที่มาออกกำลังกายด้วยนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของร่างกายก็มันออกกำลังกายจ้ะสู้ๆนะคะการไหลเวียนของเลือดจะได้สะดวกจ้า